ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 54 วิธีการฝึกฝนอันแปลกประหลาดตอนที่ 1เจ้าบัวน้อยที่สะอึกสะอื้นสูดจมูกฟุดฟิตพลางประท้วงขึ้นมาว่าแต่ตำราพวกนั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์เสียหน่อย เหมียวไม่ไร้ประโยชน์ยังไงล่ะเจ้าแมวดำก็ยกอุ้งเท้าของมันขึ้นแล้วปัดตำราเล่มที่อยู่บนสุดลงจากโต๊ะเสียงดังตุ๊บ ไม่ ไม่นะเจ้าบัวน้อยหน้าซีดรีบวิ่งถลาเข้ามาป้องกันตำราไว้ในอ้อมกอดอย่างหวงแหนราวกับว่ามันเป็นคนที่ซื้อมาเองในขณะเดียวกันเจ้าแมวดำน้อยก็หรี่ตาลงขณะที่มองมายังเจ้าบัวน้อยที่มันก็จ้องกลับด้วยสายตาวาวอน ฟิวเจ้าแมวดำก็ไม่ได้สนใจเจ้าบัวน้อยเลยมันยังคงปัดตำราอีกเล่มลงมาจากโต๊ะ หลังจากนั้นเจ้าแมวดำก็ยังคงปัดตำราลงจากโต๊ะเล่มแล้วเล่มเล่าส่วนเจ้าบัวน้อยก็รีบวิ่งไปด้วยใบหน้าที่ฉ่ำไปด้วยน้ำตาและขาที่สั้นก็จ้ำอ้าวอย่างร้อนรนเพื่อปกป้องตำราของตนเอง พอได้แล้วนะอูเสวียได้กล่าวขึ้นเพื่อหยุดการเล่นของเจ้าตัวน้อยทั้งสอง ในตอนนั้นเจ้าบัวน้อยถึงกับล้มตัวลงนอนกองอยู่กับพื้นอย่างเหน็ดเหนื่อยสองแขนก็ยังคงกอดตำราไม่กี่เล่มที่สามารถปกป้องเอาไว้ได้พลางใช้สายตาคลอน้ำตาจ้องมองมายังอูเสวีย เหตุใดเจ้าถึงรักตำราเหล่านั้นนักเจ้าต้องการมันไปเพื่ออะไรอูเสวียเท้าคางถามจ้องไปยังร่างที่เสอะสะอื้นไม่หยุดอยู่บนพื้น <laughs> มันไม่ได้ใช้สำหรับข้าเสียหน่อยมันสำหรับท่านนะนายท่านเจ้าบัวน้อยกล่าวพร้อมกับสูดจมูกดังฟุดฟิต อูเสวียก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยตอนที่นางไปค้นหาตำราเมื่อวานนั้นพวกมันคือตำรารวบรวมวิธีการทำสวนที่สอนให้ผู้คนสามารถปลูกพืชผักหรือดอกไม้ได้นี่มิใช่ว่าเจ้าตัวน้อยนี่อยากให้นางกลายเป็นคนสวนหรืออย่างไร นี่คือสิ่งที่ท่านเรียกว่าวิธีการฝึกฝนนะเจ้าบัวน้อยยื่นตำราเหล่านั้นให้กับนางด้วยมือเล็กๆหาวิธีการฝึกฝนหรอ นั่นทำให้อูเสวียรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เจ้าบัวน้อยก็รีบพยักหน้าตอบใช่แล้วขอรับตัวข้านั้นเป็นประเภทพืชดังนั้นแล้วนายท่านจึงไม่อาจใช้วิธีการฝึกแบบทั่วไปที่ท่านเคยอ่านผ่านๆได้โปรดอย่าดูถูกตำราเหล่านี้เลยนะขอรับมันเป็นของที่หาได้ยากยิ่งนักเจ้าของคนก่อนของข้าไม่เคยหาของดีเช่นนี้ได้เจอเลยดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถฝึกฝนพลังวิญญาณได้ข้าอยากจะบอกว่าโชคของนายท่านช่างดีเหลือเกิน เจ้าบัวน้อยพยายามอย่างมากเพื่ออธิบายให้อูเสียฟังแต่ท่าทางขัดเขินและพฤติกรรมที่ดูเหมือนกำลังเก็บงำบางอย่างเอาไว้ทำให้ไม่อาจเชื่อถือได้มากนัก อูเสียก็มองไปยังตำราในมือเหล่านั้น ถ้าเจ้าบัวน้อยไม่อธิบายให้นางฟังนางคงไม่อาจคิดได้ว่าตำราทำสวนหน้าตาทรุดโทรมเช่นนี้จะเป็นตำราฝึกฝนอันมีค่าไปได้ การปลูกพืชสามารถเพิ่มพลังวิญญาณได้อย่างนั้นหรอเนี่ย อูเสือพลิกหน้ากระดาษของตำราเล่มนั้นดูอย่างคร่าวๆ เจ้าบัวน้อยก็รีบพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นในทันที แล้วข้าควรจะปลูกอะไรดีล่ะ นางไม่เห็นจะรู้จักพืชในตำราเล่มนี้เลยแม้แต่ชนิดเดียว เจ้าบัวน้อยก็ชูมือขึ้นและชี้ไปยังจมูกของตนเองทันที ข้า ปลูกข้า เมื่อได้ยินดังนั้น อูเสวียถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลย นางอดจินตนาการไม่ได้ว่า นางกำลังหยอดเม็ดบัวลงบนพื้นดิน และเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว มันก็จะมีเจ้าบัวน้อยจำนวนมากมายเลยทีเดียว ซึ่งพวกมันมีเพียงแค่หัวเท่านั้นที่โผล่พ้นดินออกมาได้ ในขณะที่ลำตัวที่เหลือต่างก็ฝังลึกลงไปในพื้นดิน นั่นทำให้นางสามารถนึกภาพได้เป็นฉากๆเลย เมื่อคิดดังนั้น ตัวของนางถึงกับสั่นขนลุกขึ้นมาในทันใด นี่ไงขอรับ มันเขียนอยู่ตรงนี้ แค่ท่านวางข้าลงในน้ำ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ตัวข้านะ แต่เป็นเมล็ดของข้า พวกมันก็จะเริ่มดูดซึม พัฒนา เติบโต และสั่งสมพลังวิญญาณที่มี แต่ท่านเท่านั้นที่จะสามารถดูดซับมันได้ และเมื่อพวกมันเจริญขึ้นมาเป็นดอกบัว ถึงจะไม่ดีเท่ากับข้า แต่การทานพวกมันก็จะมีผลดีมากมายเชียวนะขอรับ เจ้าบัวน้อยร้องบอกด้วยท่าทีร่าเริงยินดี พลางกระพริบตาที่ยังมีน้ำตาคลอเบ้าอยู่ อูเสวียก็รู้สึกได้ว่าถ้าเจ้าบัวน้อยมีหาง ตอนนี้คงกำลังแกว่งหางอย่างมีความสุขมากๆเลย เอ๊ะ มันดูจะง่ายกว่าวิธีการฝึกฝนอื่นๆที่ข้าเคยพบมานะ อูเสวียเคยพิจารณาดูตำราหลากหลายเล่ม มันทั้งดูซับซ้อนและมีอันตรายได้แม้แต่กับวิธีการหายใจ แต่ตำราเหล่านี้นั้นช่างแตกต่างและตรงไปตรงมายิ่งนัก ทั้งหมดที่เจ้าต้องทำมีเพียงแค่ปลูกดอกไม้เท่านั้น ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 55 วิธีการฝึกฝนอันแปลกประหลาด อูเสวียค่อยๆอ่านเนื้อหาของตำราในมืออย่างระมัดระวัง นอกเหนือไปจากดอกบัวแล้ว มันยังมีพืชอีกหลายชนิดที่สามารถสั่งสมพลังวิญญาณได้ แต่ว่าพืชที่มีชื่อแปลกๆเหล่านั้น นางไม่เห็นจะเคยได้ยินมาก่อนเลย นอกจากเม็ดบัวแล้ว ข้าจะหาเมล็ดพืชชนิดอื่นได้จากที่ไหนกัน อูเสวียถาม เจ้าบัวน้อยก็หน้ามุย มันลังเลอยู่สักพักก่อนจะตอบว่า ข้าไม่แน่ใจเท่าไหร่ขอรับ ชื่อส่วนใหญ่นั้นข้าก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหน แต่สำหรับบางชื่อนั้นข้ารู้จักพวกมัน และรู้ด้วยว่าจะหาได้จากที่ไหน ก็แค่ตอนนี้มันยังคงไกลเกินเอื้อมสำหรับท่าน ที่เจ้าพูดเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร อูเสวียยังคงถามต่อ พลางเลิกคิ้วเล็กน้อย เจ้าบัวน้อยก็ก้มหัวลง มือนุ่มนิ่มทั้งสองก็จับอยู่ที่ชายเอี้ยมพลางตอบเสียงอ่อย พวกเขายังไม่ได้ออกมาเลยขอรับ ดังนั้นแล้วท่านจึงยังหาไม่ได้ อูเสวียก็ขมวดคิ้วแน่น สิ่งที่เจ้าบัวน้อยกำลังอธิบายอยู่นั้นช่างยากที่จะเข้าใจยิ่งนัก เขามักจะพูดถึงอะไรที่มันช่างเข้าใจได้ยากจริงๆ ในตอนแรกที่เจ้าบัวน้อยปรากฏกายออกมานั้น เขาก็บอกว่าเมล็ดบัวของเขาถูกบางคนกินมันเข้าไป และในตอนนี้ปากเล็กๆนั้นก็พูดถึงใครบางคนออกมาอีกครั้งแล้ว อูเสียรู้สึกสงสัยนักว่าคนผู้นั้นคือใครกัน แล้วพวกเขาที่เจ้าว่าน่ะมันคือใคร เหล่าภูตประจำตัวขอรับ เจ้าบัวน้อยพึมพำตอบ ถ้าเช่นนั้น พวกเขาก็ต้องรอเจ้านายของพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะปรากฏตัวได้เช่นนั้นสินะ อูเสียถาม เจ้าบัวน้อยก็พยักหน้า ก่อนจะส่ายหน้า หน้าของเขาก็มุ่ยลง ขณะที่พยายามหาทางอธิบาย อูเสียถึงกับรู้สึกสงสัยมากขึ้นกว่าเดิมอีก อะไรของเจ้าน่ะ ข้าไม่เห็นเข้าใจเลย คือ อันที่จริง ถ้าในท่านฝึกฝนอย่างถูกต้องและหนักเพียงพอ ท่านจะสามารถหาพวกเขาได้อย่างแน่นอน แต่ยังไงสำหรับตอนนี้ มันไม่ดีกว่าหรือขอรับที่ท่านจะปลูกข้าก่อน เจ้าบัวน้อยลังเลที่จะตอบนิดหน่อย ก่อนที่จะจ้องมองไปยังอูเสืออย่างกระวนกระวายใจ และก้าวเร็วๆออกมาสองก้าว จนมาหยุดตรงหน้าของนาง เงยหน้าขึ้นพลางทำสีหน้าน่าสงสาร นายท่าน ท่านยังไม่จำเป็นที่จะต้องรีบหาพืชชนิดอื่นนะขอรับ ข้าจะช่วยท่านอย่างแน่นอน แต่ได้โปรดเริ่มปลูกข้าก่อนเถิด เจ้าบัวน้อยร้องขอด้วยดวงตาคลอไปด้วยน้ำตา เมื่อได้ยินดังนั้น อูเสวียก็มีความรู้สึกว่าถ้านางปฏิเสธ เขาจะต้องเริ่มร้องไห้โวยวายอย่างแน่นอน ก็ได้ นางจึงรีบรับปาก เจ้าบัวน้อยก็หัวเราะออกมาด้วยความดีใจทันที ทำให้ทั่วทั้งห้องกรุ่นไปด้วยกลิ่นดอกบัวแสนหวาน อูเสวียก็มองไปยังกองตำราคร่ำคร่าเหล่านั้น มองหาเล่มที่มีวิธีการฝึกฝนในน้ำ ก่อนหน้านี้นางคิดว่าพวกมันเป็นแค่ตำราทำสวนธรรมดา ทว่าหลังจากที่เจ้าบัวน้อยอธิบาย นางก็ตระหนักได้ว่าน้ำที่ถูกเขียนเอาไว้ในตำรานั้น มันไม่ใช่น้ำธรรมดา คำว่าน้ำไร้รากนั้นปรากฏขึ้นมาบางครั้ง และน้ำไร้รากนั้นก็เป็นชนิดที่แย่ที่สุด มันคือน้ำที่ร่วงหล่นมาจากสวงสวรรค์ แต่ไม่ตกถึงพื้นพระสุธา มันย่อมไม่ใช่น้ำในทะเลสาบหรือแม่น้ำ ตำราอธิบายถึงพืชน้ำหลากหลายชนิด หนึ่งในนั้นก็คือ วิธีการพัฒนาบัวหิมะ หลังจากที่อ่านสัดส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ หน้าของอูเสวียก็กลายเป็นสีดำทะมึนในทันที ในการปลูกบัวหิมะนั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือ น้ำ และการจะหาน้ำนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งเลย เมื่อตำราระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่า น้ำที่ต้องการนั้นก็คือ น้ำจากน้ำพุสวรรค์ เฮ้ น้ำพุสวรรค์หรือ อูเสียพยายามนึกย้อนไปในความทรงจำของทั้งสองโลก แต่มันก็เปล่าประโยชน์ นางไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย หรือแม้กระทั่งได้ฟังผู้อื่นกล่าวถึงน้ำพุสวรรค์มาก่อน อูเสวียคิดมาเสมอว่ามันเป็นสมดุลทั่วไปของโลกใบนี้ วิธีการฝึกฝนของนางง่ายกว่าผู้อื่นนัก แต่เงื่อนไขของมันกลับยากเหลือเกิน ผู้ใดกันจะบอกนางได้ว่า นางจะไปหาเจ้าน้ำพุสวรรค์นี้ได้จากที่ไหน เจ้ารู้จักน้ำพุสวรรค์หรือไม่ อูเสวียถามเจ้าบัวน้อยพลางทำหน้านิ้วคิ้วขมวด เจ้าบัวน้อยก็ส่ายหน้าของเขาไปทางซ้ายทีขวาทีอย่างหนักหน่วง แม้แต่เจ้าบัวน้อยเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาน้ำพุสวรรค์จากที่ไหน เช่นนี้แล้วนางจะสามารถฝึกฝนพลังวิญญาณของตนเองได้อย่างไรกัน